วิสัยทัศน์ของมันเนี่ยมันก็คับแคบนะฮะพวกมันไม่เคยเห็นความผิดของตัวเองครับไอ้พวกห่าเหวกระเลวกระลาดพวกห่าเนี่ยนะมันต้องมีพวกห่านี่อยู่ <coughs> นะครับมันไม่มีสังคมไหนที่มันจะมีคนดีนะฮะคนฉลาดเลย 100% ไม่มีครับนะฮะดูนะฮะพระพักตร์นะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะพระพักตร์ของนะฮะพระราชินีนะฮะว่าพระองค์ท่านหน้าตาพระพักตร์เนี่ยสดใสนะฮะยิ้มแย้มแค่ไหนผมก็ยิ้มแย้มกับพระองค์ท่านไปด้วยนะครับเพราะว่า เราเชื่อมั่นในจุดสูงสุดนะฮะเราเชื่อมั่นในพระองค์ท่านนะฮะเราเชื่อมั่นในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับดังนั้นเองเนี่ย <coughs> ผมก็เดิมพัน นะทุกอย่างไปกับเจ้าของบ้านตัวจริงแค่นั้นเองนะครับแล้วผมก็ทำงานตรงนี้ก็นะฮะคิดแค่ว่ารับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท นะฮะตรงนั้นแค่นั้นเองนะฮะส่วนใครจะไปยึดโยงกับพรรคการเมืองอะไรยังไงแล้วแต่นะครับนะฮะหรือมึงจะไปด่าหนูด่าหนูด่า ใครก็แล้วแต่ครับจะไปด่าหนูก็ไปด่าแล้วแต่ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพราะว่าไม่ได้มาแบกอะไรอยู่แล้วนะครับ <coughs> นะฮะหนูเองเนี่ยก็ต้องโดนด่านะครับแล้วก็ลุงตู่เองก็ต้องโดนด่านะฮะลุงตู่ทำมาตอนยุคโควิดก็โดนด่าหาว่าเป็นฆาตกรหาว่า บริหารจัดการโควิดล้มลงล้มเหลวนู่นนั่นอะไรต่างๆก็โดนเยอะครับนะฮะพวกมันไม่เคยเห็นความผิดของตัวเองครับนะไม่เคยจำไม่ได้ว่าตอนไปเรียกร้องวัคซีนนะฮะไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะฮะและสุดท้ายนะครับโมเดอร์นาก็ออกมายอมรับนะฮะว่าวัคซีน mRNA เนี่ยที่พวกมึงแบกกันเนี่ยนะครับมันมีพิษมีภัยมีผลอะไรยังไงนะฮะแล้วพวกมึงก็ทำลืมเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมถึงบอกว่าคนที่ <coughs> ไม่ได้มีวิสัยทัศน์นะฮะคนที่ไม่ได้รู้เกี่ยวกับ global politics หรือการเมืองระดับโลกว่ามันมีอะไรซับซ้อน นะฮะมากกว่านั้นเยอะเนี่ยนะครับมันก็ทำให้วิสัยทัศน์ของมันเนี่ยมันก็คับแคบนะฮะเชื่อ WHO ซึ่งชื่อแม่งก็บอกอยู่แล้วว่าแปลว่าใคร <coughs> นะครับเพราะจุดยืนช่องนี้เนี่ยนะฮะก็นั่นแหละนะครับผมนะฮะขอบคุณนะครับผมก็รักพี่ๆเหมือนกันถ้าผมไม่มีพี่ๆเนี่ยนะครับนะฮะผมก็คงเลิกไลฟ์ไปนานแล้วนะฮะแต่ว่าสิ่งที่มันทำให้เรายืนหยัดได้ก็เพราะทุกคนเนี่ยแหละฮะ นะครับเคยไลฟ์นะฮะยอดคนดูเป็นหมื่นนะฮะลงมาเหลือ 1,000 ขึ้นไป 2,000 ขึ้นไป 4,000 ลงมาเหลือ 2,000 นะฮะผมก็ยังไลฟ์ปกตินะฮะแล้วก็ปณิธานก็ชัดเจนนะครับผมนะเพราะว่าเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์นะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันเพ้อเจ้อนะฮะหรือไม่เพ้อเจ้อก็แค่นั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าไม่ต้องเชื่อนะครับเพราะว่าสาเหตุที่ไม่ต้องเชื่อเนี่ยเพราะผมไม่มีที่มาที่ไปของข้อมูล นะฮะผมไม่สามารถบอกได้ว่าข้อมูลมาจากไหนนะครับดังนั้นเองเนี่ยนะฮะผมก็เลยต้องบอกพี่ๆว่าเวลาพี่ๆไปเล่าให้ใครฟังเนี่ยนะฮะก็ระวังโดนด่าว่าบ้า ก็แค่นั้นเองนะครับอ่ะนะครับเมื่อเราเชื่อนะฮะเมื่อเราเชื่อมั่นในจุดสูงสุดเนี่ยนะครับเราเขาเรียกว่าไงเรามั่นใจในเจ้าของบ้านตัวจริงเนี่ย นะฮะก็นั่นแหละครับนะฮะไอ้พวกที่มันพยายามจะทำลายไอ้พวกที่มันพยายามจะแซะนะฮะนั่นแหละครับก็ต้องปล่อยมันไปเราไปห้ามมันไม่ได้ครับคนพวกนี้มันต้องมีอยู่ในสังคมนะฮะพี่เวลาพี่ไปเจอไอ้พวกห่าเหวกระเลวกระลาดพวกห่าเนี่ยนะฮะพวกควายไอ้พวกปวินไอ้เจียม อะไรพวกเนี้ยนะฮะหรือสาวกมันในกลุ่ม Market Page นะฮะ Royalist Market Page ส้นตีนอะไรเนี่ยนะครับผมนะพี่ต้องทำใจนะฮะว่ามันต้องมีกลุ่มพวกนี้อยู่นะฮะคือในภูมิ31เนี่ยนะครับมันต้องมีภูมิของนะฮะมนุษย์สเปรโตนะครับคือร่างกายเป็นมนุษย์นะฮะจิตใจเป็นเปรตนะครับหลอกลวงปิ้นป้อนกระล่อนนะฮะมันต้องมีมนุษย์สัตว์รัชฉาโนคือร่างกายเป็นมนุษย์จิตใจเป็นสัตว์เดรัจฉานนะครับเห็นแก่ตัวเอาแต่พวกแต่พ้องนะฮะมันต้องมีมนุษย์สะเนรโกคือร่างกายเป็นมนุษย์จิตใจร่างกายมนุษย์จิตใจเป็นสัตว์นรก นะโหดร้ายทารุณมันต้องมีพวกหานี้อยู่ <coughs> นะครับมันไม่มีสังคมไหนที่มันจะมีคนดีนะฮะคนฉลาดเลย 100% ไม่มีครับนะฮะ เพราะนั้นเราก็ต้องเข้าใจนะฮะเราก็ทำของเราไปนะครับพระองค์ท่านก็พระพุทธเจ้าก็โดนด่าพระเยซูก็โดนด่านะฮะนบีมูฮัมหมัดก็โดนด่านะครับพระพุทธเจ้านะฮะก็ยังทำได้แค่นะฮะยังทำพระอรหันต์ได้แค่ 1,250 รูป นะฮะจนทำให้ศาสนาพุทธอยู่มา 2,600 กว่าปีนะครับนบีก็เหมือนกันนะฮะก็พระเยซูก็เหมือนกันนะครับทุกคนมันโดนด่าทั้งนั้นแหละนะครับผมนะฮะโอ้โหจะนับภาษาอะไรกับพระมหากษัตริย์นะฮะแล้วนับภาษาอะไรกับคนอย่างกบมโน นะฮะที่เป็นใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนะฮะแล้วเราก็จะโดนล้อว่ากูไม่ได้เป็นฝุ่นใต้ตรงใต้ตีนอะไรแบบมึงหรอกแต่มึงอ่ะเป็นขี้ข้านักการเมืองอีก นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับนักการเมืองเนี่ยนะฮะแม่งไม่เคยควักตังตัวเองนะครับควักตังภาษีของมึงนะครับมาเปย์พวกมึงแล้วก็หลอกแดกภาษีของมึงแล้วก็มาเปย์พวกมึงแล้วก็หลอกให้มึงเลือกนะฮะ วนอยู่แค่นี้นะครับมึงรับใช้นักการเมืองกูรับใช้จุดสูงสุดนะฮะก็แค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นเวลากูคิดอะไรกูจะคิดไปถึงจุดที่มันสูงที่สุด นะฮะคำว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเนี่ยอย่าว่าแต่ประชาชนอย่างกูใช้เลยนะฮะระดับสีจิ้นผิงยังใช้เลย นะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยนะครับเวลานะฮะเขาเรียกว่าคุยกับในหลวงเนี่ย นะฮะ ท่านก็ใช้คำราชาศัพท์เช่นเดียวกันแต่เป็นภาษาจีนนะครับที่ใช้ที่ยกย่องให้กษัตริย์ของเราเนี่ยนะครับเป็นจักรพรรดินะฮะก็เหมือนกันครับนะฮะคำว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทมันไม่ได้หมายถึงว่าเป็นฝุ่นใต้ตรงใต้ตีนแต่มันเป็นเชิงเปรียบเทียบว่าเรามิอาจที่จะไปเทียบนะฮะบุญบารมีคุณงามความดีต่างๆที่เกิดขึ้น นะฮะเพราะนั้นเราเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเราก็ทำนะฮะทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับนะฮะช่วยกันปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีนะฮะพระองค์ท่านก็ทรงเป็นแบบอย่างนะครับนะฮะทรงเกื้อกูลนะฮะแต่ไม่เคยก้าวก่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะล่าสุดก็มีพระมหากรุณาธิคุณนะฮะยิ่งใหญ่มากๆนะครับแล้วก็จริงๆก็มีพระมหากรุณาธิคุณมาตลอดอยู่แล้ว <coughs> นะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่วงมีภัยพิบัตินะฮะหรือไม่มีภัยพิบัตินะฮะหรือเป็นช่วงสงบนะฮะก็มีคุณูปการกับประเทศไทย นะครับนะฮะอันนี้ก็ล่าสุดเนี่ยนะครับอย่างที่เราได้ยินข่าว นะฮะก็พระราชทานนะฮะ100 ล้านบาทช่วยเหลือโรงพยาบาลหาดใหญ่ นะครับหลังน้ำท่วม นะฮะเพื่อฟื้นฟูและซื้อเครื่องมือแพทย์ ยังไม่พอแค่นั้นนะครับยังรับนะฮะศพผู้เสียชีวิตทุกรายนะฮะไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วย นะครับทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบและเกิดการสูญเสีย และเกิดความเสียหายเนี่ยนะครับพระองค์ท่านก็จะเป็นนะฮะเป็นบุคคลที่เข้ามารับนะฮะคนไข้เองก็ดีคนเจ็บเองก็ดีคนเสียชีวิตเองก็ดีเข้ามาดูแลในพระบรมราชูปถัมภ์พระบรมราชานุเคราะห์เสมอ นะฮะแล้วคุณคิดว่ามันใช้งบประมาณเท่าไหร่อ่ะ นะฮะคุณคิดว่ามันใช้งบประมาณเท่าไหร่นะฮะไอ้พวก Royalist Marketplace กับไอ้พวกหาประวินไอ้พวกศาสดาของมันเนี่ยแทบมันไม่ได้ มีคุณูปการอะไรกับประเทศไทยเลยแม้แต่น้อยไอ้พวกห่าเนี่ยนะฮะ นะครับมึงคิดจะทำเพื่อสังคมมึงก็ไม่คิดนะฮะเหมือนกับไอ้พวกกีบที่มันอ้างว่าอะไรถ้าเราทำเพื่อสังคมแสดงว่ารัฐล้มเหลวพ่องมึงอะ บางคนก็ไปแซะนะครับบางคนก็ไปแซะบอกโอ้โห รายได้ปีละหมื่นล้านนะฮะปีละ30,000 ล้านนะครับนะฮะบริจาค100 เดียวรายได้ปีละ30,000บริจาค100 เดียวแล้วมึงจะต้องให้เขาบริจาคหมดตัวเลยหรือไง <coughs> นะฮะ มึงยอมรับว่าในหลวงท่านมีรายได้เป็นหมื่นล้านใช่ไหมครับนะฮะ นะครับคำถามคือถ้ามึงยอมรับตรงนั้นแสดงว่าพระองค์ท่านก็เสียภาษีปีหนึ่งหลายพันล้าน และคำถามคือไอ้พวกมึงที่อยู่ในกลุ่ม Marketplace Royal ส้นตีนอะไรเนี่ยนะครับพวกมึงจ่ายภาษีกันเท่าไหร่รวมๆกันทั้งกลุ่มมึงยังจ่ายภาษีสู้พระองค์ท่านไม่ได้เลยแล้วมึงอย่ามาบอกว่าเป็นทรัพย์ของแผ่นดิน ไอ้ควายนะฮะต้องด่านะครับผมนะฮะแล้วขอโทษด้วยที่พูดจาไม่เหมาะสมนะฮะต้องด่าว่าไอ้ควายจริงๆเพราะมันควายจริงพี่ นะฮะ นะครับ พระองค์ท่านนะฮะตระกูลมหิดลเองตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1 2 3 4 5เนี่ยทำการค้ามาตลอดเวลาทำไมถึงต้องทำการค้าเพราะอะไร นะฮะเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับมึงจะให้ท่านมานั่งเป็นภาระของประเทศชาติมึงก็ด่าพอท่านทำการค้านะครับมีทรัพย์สมบัติเยอะแยะมากมายเก็บไว้ในถุงแดงแล้วเอาเงินถุงแดงมาช่วยไถ่พื้นที่ที่ดินจากมหาอำนาจคืนในสมัยรัชกาลที่5หรือแม้กระทั่งเอาเงินส่วนพระองค์เอาเงินต่างๆที่เก็บเอาไว้นะฮะมาซื้อทองคำนะครับผ่านวัดหลวงตาบัวเองก็ดีหรือแม้กระทั่งการมอบโดยตรงเองก็ดีให้กับแบงก์ชาติดูแลเยอะแยะมากมายทำให้ประเทศไทยแม่งรอดวิกฤตการณ์ต่างๆมาเยอะแยะมากมายตั้งแต่ปี 40 ก่อนหน้านั้นนะฮะทั้งๆที่นักการเมืองเข้ามาสูบฉีดสูบฉีดอยู่แล้วมีคณะร่านนะครับพยายามที่จะปล้นสมบัติปล้นอำนาจสุดท้ายแล้วก็คือบริหารไม่เป็นเพราะไม่มีแผนเศรษฐกิจโง่เป็นควายแต่เสือกอวดฉลาดไปยึดอำนาจแล้วก็ต้องคืนกลับมาตอนบ้านเมืองมันเละเทะหมดแล้ว นะพระองค์ท่านก็ด้วยความเป็นบ้านของพระองค์ท่านเองก็ทำยังไงอ่ะก็ต้องฟื้นฟูนะฮะฟื้นฟูจากสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะฮะมาอย่างเดียวดายนะครับเสียพี่ชายเสียพ่อคือพระบิดา นะฮะอยู่กับสมเด็จย่านกน้อยคอยบินมาเดียวดายฟื้นฟูต่างๆเยอะแยะมากมายต่างๆจนทำให้ประเทศไทยนะครับในน้ำมีปลาในนามีข้าวพึ่งตัวเองได้มีปรัชญาเศรษฐกิจที่ทำให้รอดพ้นจากวิกฤตการณ์ต่างๆนะฮะรอดพ้นจากทุนนิยมต่างๆนะครับโดยใช้หลักเข้าใจเข้าถึงพัฒนาโดยใช้หลักนะฮะไม่ต้องไปเปลี่ยนใครแต่ทำสิ่งที่ดีกว่าให้เห็นนะครับแต่พวกมึงทำหาอะไร นะวันๆแม่งนะครับ อย่าว่าแต่เอาส้นตีนลาน้ำเลยนะครับเอาหัวเขาแม่งลาน้ำอยู่ทุกวันเนี่ยนะฮะ